สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนของที่ฮังการีนะคะ ปกติที่ฮังการีเนี่ยจะมี 4 ฤดู หน้าร้อน ใบไม้ร่วง แล้วก็เข้าหน้าหนาว แล้วก็ใบไม้ผลินะคะ ที่บอกเนี่ยก็คือตอนนี้เป็นช่วงหน้าร้อน แล้วก็เป็นช่วงปิดเทอมของเด็กๆ เป็นช่วงปิดเทอมของดาก้า ก็เลยมีเวลาที่จะได้สะสางตู้เสื้อผ้าของดาก้า เสื้อผ้าดาก้าเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็เขาจะมีแบบเสื้อผ้าที่ต้องใส่ตามฤดูต่างๆ ไม่ใช่ว่าตามแฟชั่นหรืออะไรนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องใส่ให้เหมาะกับอากาศ เพราะว่าอย่างช่วงหน้าร้อนเนี่ยตอนนี้ก็ร้อนมากๆ 30 กว่าองศา แล้วแดดที่เนี่ยก็แรงกว่าบ้านเรานะคะ เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าที่ใส่หน้าร้อนก็จะแบบบางๆ แล้วก็คือให้เหมาะกับอากาศ อย่างพอฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย ถ้าเราจะใส่ข้างในเป็นเสื้อผ้าหน้าร้อนก็จริง แต่อย่างน้อยก็ต้องมีแจ็คเก็ตอะค่ะ ต้องมีเสื้อใส่ทับอีกที อย่างพอเข้าหน้าหนาว แจ็คเก็ตที่ใส่เนี่ยก็ต้องเป็นแจ็คเก็ตหนาๆ เพราะว่าแจ็คเก็ตธรรมดาก็จะเอาไม่อยู่แล้ว แล้วก็จะต้องมีผ้าพันคอมีอะไร อย่างพวกผ้าพันคออะไรอย่างเงี้ยยังใช้ได้หลายปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน1ปีเนี่ยดาก้าเขาก็จะมีโอกาสที่จะได้ใส่ เสื้อผ้าเนี่ย เสื้อผ้าเซตหนึ่งของฤดูหนึ่งเนี่ยแค่ไม่กี่เดือน พอปีหนึ่งผ่านไปเนี่ย ตอนนี้จะเอากลับมาใส่ เอาเสื้อผ้าหน้าร้อนของปีที่แล้วกลับมาใส่ ปรากฏว่าคับหมดแล้วอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเสื้อผ้ายังใหม่อยู่เลยอะค่ะ ยังใส่ได้แค่แบบแป๊บเดียว เลยคิดว่าเราควรที่จะเอาเสื้อผ้าพวกเนี้ย ไปบริจาคดีกว่าที่บ้านเด็กกำพร้าค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศของบ้านเด็กกำพร้าที่นี่ ถ้าเขาให้ถ่ายนะคะ ตอนนี้ก็กำลังนั่งรถนะคะ แล้วก็กำลังจะไปที่ที่เราจะไปบริจาคของกันนะคะดาก้าดีใจไหมครับที่ดาก้าได้มาบริจาคของให้คนอื่นครับ
Yes! Bro!
เนี่ยลูก
All right, mommy. Go ahead. Right here. You go through that door
ค่ะ
and just say donation.
โอเค ลงไปดูกัน
Is that more?
เข้าไปได้เลยลูก For the kids. Yeah.
Köszönjük.
Thank you. ข้างในเป็นไงบ้างลูก ไม่เจอเด็กคนอื่นเลยเนาะ
No, but it looked clean. It looks like a real life school though.
ใช่ ข้างในดูเหมือนโรงเรียนใช่ไหมลูก แล้วก็สะอาดสะอ้านดีนะคะ
Yeah.
แต่ว่าเราไม่เห็นเด็กแล้วเขาก็ไม่ให้ถ่ายด้วย เราก็ได้แค่ ฝากเสื้อผ้าเขาเอาไว้นะคะ แล้วก็บอกฝากให้เด็กๆ เขาก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้เสร็จภารกิจแล้ว ดาก้ารู้สึกดีไหมลูกที่ดาก้าได้บริจาคของให้คนอื่นครับ
Yeah.
โอเค ขอบคุณที่ติดตาม vlog นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Peace!